มาต่อกันคลิปที่สามครับ ตอนนี้รถเริ่มขยับแล้วนะครับ ใช้รถเครนสามคัน ยี่สิบห้าตันทั้งสามคันนะครับ คือการดึงก็คือจะดึงให้มันสไลด์ขึ้นไปตามนี่เลย โอ้ ฟังเสียงแล้วผมก็แอบ เสียวอยู่นะรถเครนน่ะ ต้องใช้แบ็คโฮสามคันนะครับ ช่วยค้ำรถเครน คันเขียวนี่ใช้แคทครับ คันกลางนี่โคบสุเจ็ดสิบ คันซันนี่นี่ใช้ซันเวิร์ดครับ เป็นตัวค้ำ จะใช้แรงดึงแบบว่าให้มันเป็นแรงหน่วงค่อยๆรถขยับครับ แล้วจะปล่อย ปล่อยตรง บูมออกนะครับ คือจังหวะดึงก็จะมีกลางบูมโคนบูมแล้วก็ ตรงเวทท้ายครับ ดึงได้สามจังหวะ ทำไมหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ขุดดินออกนะครับขุดแล้วครับมันพังลงมาครับดูดินมันพังลงมาจากข้างบนไม่หยุดเลย พอเราขุดข้างล่างข้างบนมันก็พังทับลงมานะครับ ก็เลยต้องดึงดิบเป็นอย่างนี้เลย นะครับคุณดูร่องรอยที่ดินมันสไลด์ลงมานะ มันเป็นดินที่แห้งแต่ข้างหน้านะครับข้างในไม่แห้งนะครับข้างในเปียกครับ
ยับร้ายเลยดิ
ขยับไปเยอะละประมาณสิบเซนละ ถ้ายืนรถทางนี้ได้ดึงขึ้นไปทางนี้ ดีเลย ตามที่ผมมองนะครับผมมองว่าตอนนี้เรากำลังสู้กับดิน ก็คือจะดึงรถเนี่ยทั้งๆที่ฝั่งนั้นน่ะ มีดินอยู่ครึ่งคันจะดึงให้มัน สวนดินขึ้นไปเลยอ่ะนะครับ แต่คันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่าคันนี้ยืนอยู่บนไม้นะ คันนี้แต่คันนั้นน่ะโชคร้ายครับไม่ได้อยู่บนไม้นะคันนั้นน่ะคันนั้นคือจมลงไปทั้งๆที่ยืนอยู่บนดิน นะ
คันนี้มาช่วย
อ่าคันนี้กำลังจะมาช่วยแต่ฝนดันตกนะครับ ฝนตกลงมาปุ๊บก็ทำให้น้ำที่อยู่รอบข้างนะครับเนี่ยที่เขาปั้นคันกั้นเอาไว้ถล่มลงมาทับรถครับก็เลยขยับไม่ได้นะครับ หลายคนถาม ตอนที่เขากำลังจะมาช่วยเนี่ยมีแต่ฝนตกพอ ช่วยก็ฝนตกพอช่วยก็ฝนตกตอนที่ไม่ช่วยไม่ตกพอกำลังจะช่วยก็ตกอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ลำบากนิดนึง สองคันนี้จมอยู่ ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับตอนนี้ ที่จมอยู่ตรงนี้นะ
สามคันจะดึงซ้ายดึงกลาง
ไม่พอ ไม่พอ จมแบบนี้ลากยากครับต้องยกอย่างเดียว ที่จริงต้องมีรถเคน เอ่อตามที่ผมคิดนะต้องมีรถเคนห้าสิบตันตรงกลาง เป็นตัวยกยื่นมายกขึ้นอย่างเดียวสองคันนี้ลาก ก็น่าจะมีสิทธิ์กว่า นะครับ แต่ตอนนี้คือ เอามาลากทั้งหมดสามคันเลยเนี่ยต้องยื่นต้องยกอย่างเงี้ยที่จริงยกด้วยแล้วก็ลากด้วย อ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ครับมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ที่ผมคำนวณดูอยู่ตอนนี้ว่าดีมันดูด รถยี่สิบตันก็จะกลายเป็นสี่สิบตันตอนเนี้ย เอาใจช่วยครับ โอ้โหดูคนกระโดดลงไปจม อืมต้องยกต้องยกบูมขึ้นก่อน ถ้าจะยกบูมจริงๆต้องถอดสายน้ำมันออกเลย สายน้ำมันไฮดรอลิกอะ ยกขึ้นมันตั้งก่อน แต่คันนี้ยืนอยู่บนไม้นะครับโชคดีหน่อยยืนอยู่บนไม้ครับ โอเคลงมาเด้อ เสียวมือ
เปลี่ยนดิเดี๋ยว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 ก่อน เพราะเขาว่าเอาออกไปใต้แกนเขามันถึงไปที่ที่เด้ เอาลงใต้แกน พูดว่านี่ พูดเหรอ อัดบ่อัดแกนบ่ เขาว่าต้องเอาลงใต้เด้ อีกวะเนี่ย ยังยังดัน ยังไง
อ๋องัดแกนจริงๆด้วยจังหวะหดบูม หดบูมอยู่ครับ งัดแกนจริงๆด้วยครับ อ่ะดึงแล้ว ยกแล้ว คันนี้กำลังยกหาองศาครับ เครนคันสีเขียว อ่ะเวียงแล้วเวียงแล้วดึงแล้ว ขยับแล้วครับ ขยับแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอ้าว ต่างคนต่างก็กำลัง ดึง control โอ้คันนั้นยกอีกแล้วครับคันกลาง ยกอีกแล้วครับ อันนี้หน่วงเอาไว้นะครับรอสัญญาณมือ โอ้ยกแล้ว รถเข็นคันนั้นยกล้อแล้ว
อ๋อขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่ ร้อยแล้ว ร้อยขึ้นยังไงแล้ว แซมตังบวงกันอีกเหรอ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ฮัท ขึ้นเรื่อยๆอยู่ เป๊ะเต็มไป แซมตั้งบูมนี่แซม
คือดินมันดูดแล้วก็ต้องให้มัน
ร้อยแล้ว
ให้มันค่อยๆขยับครับ
ตั้งบูมตั้งบูม
ขึ้นละขึ้นสิบเซนละ ดูจากหลั่นน้ำขึ้นมาแล้วครับสิบเซน
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องเป้าไว้ไปอยู่ อย่าฝืนไหล เป็ด เป็ด
ยกมุมขึ้นครับแรงยกช่วยอย่าลากอย่างเดียวยกช่วยด้วย
ถึงมาแล้วไปไป พอพออย่าเบียดแรงบักแซงอยู่เสือ เป็ด ฮัด แดม เป็ด
จะให้ดูองศาการยกนะครับ คือเขายกระยะเอียงเอียงประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบองศาครับระยะดึง ไม่ใช่ดึงขึ้นตรงๆนะมันเอียง เนี่ย นี่ครับระยะดึง ทุกคนคิดว่ายังไงดึงระยะนี้ แล้วทีนี้ นี่ มันสู้อยู่กับดินอ่ะ ดินที่มันไหลลงมา ข้างบนเหมือนมันจะแห้งนะครับแต่ข้างล่างมันเปียกนะคนกระโดดลงไปยังจมเลย คันนี้ถือว่าอยู่ใกล้ นี่ แต่คันนี้อยู่ไกลครับเนี่ยคันนี้อยู่ไกล พยายามใช้แรงหน่วง หน่วงเอาไว้ให้มันค่อยๆหลุดออกจากขี้โคลนนะ ถ้าจะดึงขึ้นพรวดพลาดอย่างเดียวก็ต้องใช้ตันร้อยเออเครนร้อยตันนะ ในนี้เครนมันเล็ก ก็เลยค่อยๆดึง คันกลาง มันหย่อน ถ้ามีแมคโครยืนตรงนี้ได้นะคอยขุดเอาขี้เลนออกนี่พอดีเลย เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ จะยาวไปครับสวัสดีครับ